สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ขออนุญาตนะฮะมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตข้อมูลนะเกี่ยวกับการลงทุนอีกหนึ่งรูปแบบ นั่นคือการลงทุนผ่านการซื้อนะครับพันธบัตรออมทรัพย์นะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญเลยนะ ที่ทางด้านของการเปิดให้ซื้อขายพันธบัตรออมทรัพย์นะครับผ่านทางด้านของ Wallet นะแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยโอ้โหนะฮะเขาเรียกว่าไม่กี่นาทีนะครับก็หมดเกลี้ยงเหมือนกันนะครับวงเงินที่ว่าเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะนะครับสำหรับคนที่ซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเรามาอัปเดตนิดนึงครับแล้วก็ในครั้งต่อไปทางด้านของพันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดซื้อขายผ่านทางด้านของแบงก์นะวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะครับนะซึ่งมีข้อมูลนะเมื่อวานนี้มาฝากกันก็คือว่านางสาวแพทริเชียมงคลวนิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเปิดเผยว่าการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมไปด้วยกันนะบน Wallet สบมนะครับสองรุ่นได้แก่อายุรุ่น ห้า ปีแล้วก็รุ่นอายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีจำหน่ายได้ครบนะครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทหลังเปิดจำหน่ายเพียง สิบสอง นาทีนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับเขาเปิดเวลาประมาณ แปดจุดสามศูนย์ น นะฮะ แล้วก็ใช้เวลานะครับประมาณ สิบสอง นาทีดังว่าเนี่ยจำหน่ายวงเงินเต็มเลยนะทั้งสองรุ่นนะครับก็คือรุ่น ห้า ปีแล้วก็ สิบ ปีนะก็สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการออมนะนะครับใครที่มีเงินนะก็สามารถที่จะลงออมนะครับผ่านการซื้อหรือลงทุนในเรื่องของพันธบัตรออมทรัพย์นะครับได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของต่อมาเนี่ยก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อขายในเรื่องของ Wallet นะสบม บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับก็คือจบไปละเมื่อวานนี้นะครับก็ใช้เวลา สิบสอง นาทีดังว่ามันก็จะมีอีกในเรื่องของการผ่านธนาคาร ซึ่งจะมีการเปิดจำหน่ายเนี่ยนะครับผ่านทางด้านของสี่ธนาคารตัวแทน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยนะซึ่งนะครับสี่ธนาคารที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยได้แก่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนะก็วันที่ ยี่สิบสอง ครับพฤศจิกายนนะซึ่งก็กรอบระยะเวลาก็ถึง สาม ธันวาคมเหมือนกันนะครับโดยจะเริ่มจำหน่ายให้แก่ประชาชนนะครับผมนะมี สอง รุ่นนะฮะรุ่นอายุ ห้า ปีเหมือนกันเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับแบบขั้นบันไดเหมือนกันเลยนะครับเฉลี่ยร้อยละ สองจุดหนึ่งศูนย์ ต่อปี แล้วก็รุ่น สิบ ปีเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ยร้อยละ สาม ต่อปีนะครับแล้วก็มีนะครับการจำหน่ายนะครับให้แก่นิติบุคคลนะครับไม่แสวงหาผลกำไรนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสี่ นะรุ่นอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สองจุดสองศูนย์ ต่อปีนะครับตามลำดับจึงขอเชิญผู้ที่สนใจ สอบถามเงื่อนไขและวิธีการจัดจำหน่ายนะครับได้ที่ธนาคารตัวแทนจำหน่ายทั้งสี่แห่งหรือติดต่อข่าวสารได้ที่ Facebook สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับอ่านี่ก็เป็นการอัปเดตแล้วก็แจ้งเพิ่มเติมกันนะครับผมนะว่าในเรื่องของการลงทุนหรือการออมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็น่าสนใจสำหรับใครที่มีแหล่งเงินทุนก็สามารถที่จะอะไรครับดำเนินการซื้อหรือลงทุนพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นดังที่เราแบ่งปันได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตการแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็จะสามารถดำเนินการได้นะครับผ่านทางด้านของ สี่ ธนาคารซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายนะธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมนะสี่ธนาคารด้วยกันก็สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามในวันดังกล่าวได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ